ครับกลับมาช่วงสองของรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับในช่วงนี้เราก็ยังคุยในประเด็นอยู่เรื่องทางรถไฟระหว่างไทยลาวและจีนผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทยได้ประโยชน์อะไร
ครับ
นะท่านนายกนะครับ
ฮะการเชื่อมเป็นการเชื่อมกันอยู่ฮะ
ครับก็ต่อเนื่องจากตอนที่แรกที่เราได้คุยท่านอลงกรณ์ซึ่งท่านสุวิทย์เนี่ยรัตนจินดาประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยเนี่ยท่านก็ในฐานะสมาพันธ์เนี่ยก็ดูแลเรื่องการขนส่งนะไม่ว่าจะทางบกทางเรือทางอากาศถูกไหมทางราง
ครับ ครับ
นะตรงตรงเนี้ย เราก็จะมาดูว่าบทบาทในสมาพันธ์ปัจจุบันนี้เป็นยังไงเรื่องจากนี้วันนี้ในที่เราจะต่อสายสัมภาษณ์ท่านเนี่ยท่านยังให้ข้อเสนอนะเมื่อวันพุธที่เก้ามาเนี่ยมีการประชุมกันนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามเนี่ยชิดชอบเนี่ยเป็นประธานในการประชุมด้วยนะครับซึ่งมีการให้เสนอแนะต่างๆโดยทางสมาพันธ์เนี่ยเป็นผู้เสนอขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ท่านซึ่งเดี๋ยวเราทางรายการจะต่อโทรศัพท์สัมภาษณ์ท่านว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ครับมาช่วงที่สองกับคุยสัมภาษณ์กับท่านสุวิทย์ รัตนจินดาประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับจะเรียนสอบถามนิดนึงในฐานะท่านเองเป็นประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยเนี่ยผมตั้งประเด็นตรงที่ว่าทางรถเรื่องระหว่างรถไฟไทยลาวจีนผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทยเนี่ยได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับท่านครับ
เอ่อก็อย่างนี้นะครับ
ครับ
ก่อนที่จะบอกว่าได้ประโยชน์อะไรเนี่ย
ครับ
เอ่อผมว่าสถานการณ์ปัจจุบันเอ่อเรื่องการขนส่งเอ่อระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
อย่างที่เราได้ติดตามข่าวสารนะครับจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับก็เกิดภาวะการไม่สมดุลเรื่องของการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอากาศ ทางเรือทางบกนะครับ
ครับ
ทางเรือก็ทำให้ขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์อัตราค่าระวางขนส่งก็สูงขึ้น
ครับ
นะครับมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาปัจจุบันก็ยังยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ
ครับ
แม้ว่าจะลดความ ตึงตึงเครียดไปบ้างผ่อนคลายไปบ้างนะครับ
ครับ
การขนส่งทางบกปัจจุบันเนี่ยเราใช้เส้นทางใหญ่ๆสามเส้นทางนะครับอาร์สาม
ครับ
เอ นะครับที่จะไปที่เชียงของ ผ่านไปยังโม่หานไปยังคุนหมิงหรือเส้นทาง อาร์ เก้า นะครับผ่านมุกดาหารผ่าน cross border ที่เวียดนามไปที่ด่านโยยี่กัวที่จีน
ครับ
นะครับหรือทาง อาร์ สิบสอง ผ่านทางเส้นนครปฐมของเรานะครับไปเวียดนามแล้วก็ไปจีนปรากฏว่าเส้นทางเหล่านี้เนี่ยก็จะประสบปัญหาว่าเนื่องจากนโยบาย zero COVID ของจีนเนี่ยนะครับก็จะมีการปิดด่านบ้างเป็นระยะระยะก่อให้เกิดความไม่แน่นอนในการขนส่งในสามเส้นทางนี้ปัจจุบัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอบคำถามท่านอาจารย์ที่ว่าเอ้าแล้วเส้นทางรถไฟ ไทยลาวจีนเนี่ยจริงๆลาวกับจีนนะเป็นผู้ร่วมกันการลงทุนในเส้นทางนี้และเพิ่งเปิดการให้บริการเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ถามว่าได้ประโยชน์อย่างไรเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นเส้นทางใหม่นะครับแล้วก็เป็นการขนส่งด้วยระบบรถไฟ
ครับ
นะครับแล้วจากการที่เปิดมาในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าระยะเวลาเนี่ยเส้นทางนี้จากเวียงจันทร์ไปคุนหมิงใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมง
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ระยะเวลาสิบสองชั่วโมงเนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบกับเส้นทางทางถนนที่เราใช้กันอยู่สามเส้นทางเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าเราได้เล็งเห็นแล้วว่าเรื่องของระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้บริการเส้นทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออกผู้นำเข้าสินค้าทั้งหลายที่จะมาใช้เส้นทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คือว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นอนาคตนะครับที่จะช่วยเป็นทางออกหรือเป็นประตูการค้าใหม่สำหรับการส่งออกนำเข้าให้กับผู้ส่งออกอย่างปัจจุบันเนี่ยสินค้าพวกเกษตรนะครับผลไม้ทั้งหลายก็น่าจะมาใช้ประโยชน์จากเส้นทางนี้
ครับ ครับ
หรือสินค้าอื่นๆข้าวยางพารานะครับที่มีปริมาณเยอะๆที่จะส่งออกไปจีน
ครับ
ก็น่าจะมาใช้เส้นทางนี้มากขึ้นนะครับ
ครับถ้าเป็นอย่างนี้เรียนเรียนถามท่านสุวิทย์ครับผู้ประกอบในฐานะผู้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์หรือเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกพอมันเปลี่ยนระบบจากการที่มาใช้ระบบขนส่งทางรางมากขึ้นถูกไหมฮะทางเรือทางอากาศทางถนนตรงนี้มันจะมีผลกระทบไหมกับผู้ประกอบการในเรื่องของการทำธุรกิจส่งออกตัวนี้คือลูกค้าจะหนีไปใช้ทางอื่นแล้วจะมีผล
ครับ
การแปรปรวนทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้หรือเปล่าครับ
เออผมว่าในแง่ของเอาว่าในแง่ของผู้ส่งออกผู้นำเข้าน่าจะได้ประโยชน์นะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือจะมีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
จากเดิมเราอาจจะมีปัญหาทางเรือทางถนนก็มาใช้เส้นทางรถไฟ
ครับ
นะก็เร็วกว่าด้วยแล้วค่าขนส่งก็น่าจะถูกกว่าทางถนน
ครับ
นะครับสำหรับผู้ประกอบการโลจิสติกเองเนี่ย
ครับ
ก็ต้องพยายาม ปรับองค์กรหรือขยายการบริการมาใช้ทางการรถไฟให้มากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดู แนวโน้มที่ด่านโดยเฉพาะที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ
กลุ่มผู้ประกอบการโลจิสติกก็จะให้ความสนใจเตรียมจะไปเปิดออฟฟิศเปิดการให้บริการนะครับ
ครับ
โมเดลของการให้บริการที่นั่นก็จะต้องเรียนรู้ การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้น
ครับ
การดูแลเรื่องเอกสาร การขนส่งด้านวิธีการศุลกากร นะครับจากเดิมเนี่ยเราให้บริการโดยทางถนนผ่านด่านต่างๆ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นผ่านโดยใช้ถนนบวกกับรถไฟ
ครับ
ก็ต้องไปเรียนรู้นะครับการให้บริการการดำเนินวิธีการให้มากขึ้นนะครับเพื่อเตรียมตัวกับการเปลี่ยนแปลงหรือปรับโครงสร้างตรงนี้นะครับ
ครับ ครับพอพอท่านสัมภาษณ์อย่างนี้ปุ๊บผมทำให้มองว่าณตอนนี้พวกที่ทำธุรกิจโลจิสติกเนี่ยก็จะต้องไปเปิดบริษัทที่ทางลาวมากขึ้นถูกไหมฮะ
แนวโน้มตอนนี้ก็ก็ก็มากขึ้นอยู่แล้วนะครับเท่าที่
ทีนี้ ทาง
ไปไปสังเกตการมานะครับหลายหลายพื้นที่ก็มีมีการวางแผนงานโครงการที่จะไปให้ให้บริการกับเส้นทางเส้นนี้มากขึ้นครับ
ทางสมาพันธ์ให้ความรู้กับผู้ประกอบการที่จะไปลงทุนในประเทศลาวไหมครับเพราะว่าก็ยังมันเป็นเรื่องต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าทางลาวเองก็เป็นระบบการบริหารบ้านเมืองไม่เหมือนกับประเทศไทยเราถูกไหมฮะตรงนี้เนี่ยทางสมาพันธ์มีให้ความรู้ไหมครับอยากจะเรียนถามนิดนึงฮะ
เอ่อคือคืออย่างนี้พอเปิดเส้นทางนี้อยากอยากจะเรียนท่านอาจารย์ให้ทราบนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีกลุ่ม เราเรียกว่าเครือข่ายพันธมิตรผู้ประกอบการโลจิสติกและผู้ส่งออกผู้นำเข้าไทยลาวจีน
ครับ
นะครับก็คืออย่างนี้คือเครือข่ายเนี้ย เกิดจากความร่วมมือนะ ที่เป็นความร่วมมือระหว่างไทยลาวจีนนะครับ
อืมครับ
โดยโดยทางไทยก็สมาพันธ์เป็นตัวแทนนะครับ
โอ้ ครับ
ทางจีนเนี่ยก็จะมีสถาบันวิจัยโลจิสติกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้คุนหมิง
ครับ
เป็นหน่วยงานหลักนะครับ
ครับ
ทางลาวเนี่ยก็จะมีสภาอุตสาหกรรมและการค้าแห่งชาติลาวเป็นหน่วยงานหลักเพราะฉะนั้นสามหน่วยงานเนี่ยเราได้เซ็นกรอบความร่วมมือกันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยน และก็แบ่งปันข้อมูลนะครับให้กับทุกฝ่ายแล้วก็สะท้อนปัญหา หรือแนวทางที่ต้องการ การที่จะพัฒนาเส้นทางนี้ให้ประสบความสำเร็จร่วมกันครับ
อืมครับก็ถือว่าเป็นสิ่งนิมิตหมายที่ดีนะครับ ท่านครับจะเรียนถามพอดีผมก็ไป
ครับ
search ได้ข่าวมาเมื่อวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ทางสมาพันธ์เนี่ยนะครับผู้ให้บริการโลจิสติกส์เนี่ยนะครับ ได้มีการร่วมประชุมเนี่ยแล้วก็ มีการเสนอเนี่ยอยากจะขอรายละเอียดในข้อเสนอเนี่ยที่ทางสมาพันธ์ได้เสนอไปครับ
ในการประชุมอันนี้ก็คือการประชุมร่วมกันกับทางกระทรวงคมนาคมนะครับ
ครับ
คืออย่างนี้คือพอเรามีความร่วมมือ สามองค์กรอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็มาดูว่าประเด็นปัญหาอะไรนะครับที่เป็นปัญหาหลัก ในปัจจุบันที่เรามองเห็นตรงกันนะครับ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องใหญ่ๆเลยเนี่ยก็คือเรื่อง missing link นะครับ
ครับ
missing link เนี่ยก็คือการ ที่การรถไฟของไทยเองก็ดี การรถไฟของทาง ลาวกับจีนเองก็ดีนะครับก็ยังมีประเด็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ยังต้องเชื่อมต่อกันอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ทางฝั่งลาวเองเนี่ยจากท่านาแล้งนะครับไปยัง สถานีเวียงจันทน์ใต้ ต้องต้องให้เห็นภาพอย่างนี้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยท่านาแล้งเนี่ย
ครับ
รถไฟไทยเนี่ยเราเชื่อมไปถึงแล้ว
ครับ
ด้วยระบบ
ระบบรางธรรมดา
รางธรรมดาราง meter gauge นะครับ
ครับ
ไปถึงที่ท่านาแล้งแล้ว
ครับ
แต่จากท่านาแล้งไปสถานีเวียงจันทน์ใต้เนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็น standard gauge นะครับก็คือ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นรางขนาดที่ใหญ่กว่าตรงนี้ยังมี missing link อยู่ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร
อืม
อันนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่คาดว่าจะแล้วเสร็จก็น่าจะเดือนหน้านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งประเด็นที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยมาดูฝั่งไทยเราเอง
ครับ
นะครับเนื่องจากโครงการของรัฐบาลเนี่ยเริ่มมีความนโยบายชัดเจนที่จะเชื่อมต่อกับเส้นทางของลาวจีนนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าตามแผนการดำเนินงานที่เราได้รับทราบมาจากกระทรวงคมนาคมก็จะมี การวางแผนพัฒนา พื้นที่ที่บริเวณสถานีรถไฟหนองคายนะครับกับสถานีรถไฟนาทาแบ่งเป็นสองระยะนะครับ
ครับ
ระยะแรกก็คือสถานีรถไฟหนองคายเนี่ยก็จะเริ่มดำเนินการเลยนะฮะหาผู้ประกอบการไปลงทุนไปวางตู้ตู้คอนเทนเนอร์ที่นั่นนะครับ
ครับ
กับสถานีรถไฟนาทาซึ่งห่างออกไปอีกประมาณสามสิบเมตรนะครับ
อืมครับ
ก็มีการวางแผนเชื่อมจากทางลาวก็คือท่านาแล้งมาที่สถานีรถไฟนาทา
นาทา
อันนี้ใช้เวลาอีกประมาณประมาณห้าปี
อืม
แล้วก็เป็น missing link อยู่ประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นประเด็นที่ทางภาคเอกชนที่ได้ประชุมร่วมกับทางกระทรวงคมนาคมโดยท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามในวันนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เสนอแผนว่าน่าจะเร่งรัดนะครับให้ทำโครงการนี้เนี่ย เร่งด่วนคือจากเดิมเนี่ยแผนงานจะทำหลังจากโครงการเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าน่าจะ ทบทวนให้ทำโครงการนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เราอยากเห็นการเชื่อมสะพาน ที่เป็น standard gauge จากลาวมาสถานีรถไฟนาทาเนี่ย
ครับ
ให้เริ่มดำเนินการ ให้ให้ให้เร็วนะครับขณะเดียวกันเนี่ย การพัฒนาพื้นที่เนี่ยเราก็มีความเห็นว่าน่าจะทำได้เลยนะครับสามารถที่จะเร่งรัดได้เพราะตอนนี้สินค้ามันเริ่มมี ขนข้าวเข้าและออกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ภายในเสร็จภายในปีสองปีก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ
ครับ
อันนี้คือประเด็นเร่งด่วนที่ทางสมาพันธ์ได้หารือกับทางกระทรวงคมนาคมครับ
ครับแล้วมีประเด็นเพิ่มเติมอีกไหมครับท่าน
ประเด็นอื่นเนี่ยก็จะเป็นประเด็นอย่างที่เราทราบกันว่าพอมีโควิดเนี่ย การดำเนินการมันก็ไม่คล่องตัวนะครับไม่สะดวกเช่นการข้ามนะครับข้ามแดนการส่งพนักงานส่งรถบรรทุกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็จะเกิดอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเสนอว่า บริเวณชายแดนเนี่ยควรจะทำเป็น cross border logistics sandbox
คือ
ความหมายความหมายก็ทำเหมือนกับ ทางผู้โดยสารนะครับหรือจังหวัดภูเก็ตที่เราทำ sandbox ไปแล้ว
ครับ
ความหมายก็คือเรากำหนด area การเข้าออกของผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกการค้าชายแดนเนี่ยเช่น ด่านท่านาแล้งกับด่านหนองคายเป็น area เป็น sandbox นะครับแล้วผู้ประกอบการที่เป็นรถบรรทุกคนขับรถ
ครับ
พนักงานเอกชนเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องเดินทางข้ามไปเพื่อดำเนินพิธีการต่างๆหรือให้บริการต่างๆเนี่ยก็สามารถเดินทางเข้าออกได้นะครับแต่กำหนดขอบเขตก็คือว่าไปได้แค่ด่านนะครับหรือระยะเวลาที่จะอยู่เช่นหกชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับ
ครับ
ก็ต้องกลับออกมานะครับ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย การผ่อนคลายตรงนี้ก็จะทำให้การค้าการขนส่งข้ามแดนมันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อุปสรรคน้อยลงนะครับการทำงานก็จะลดเรื่องเวลาลดเรื่องต้นทุนนะครับก็ทำให้การค้าชายแดนสะดวกรวดเร็วประหยัดต้นทุนทั้งหลายได้มากยิ่งขึ้นอันนี้คือประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่งที่ที่เราเสนอไปนะครับ
อืม ครับ
หรือประเด็นเรื่องระยะเวลานะครับ เนื่องจากการขนส่งที่หนองคายไปท่านาแล้งเนี่ยจะเห็นได้ว่า สะพานเนี่ยค่อนข้างที่จะแออัดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าต่อไปถ้ามันเปิดธุรกิจเปิดทั้งหมดมีทั้งผู้โดยสารหรือคนที่ข้ามแดนด้วยบวกกับสินค้าด้วย
ครับ
อันนี้จะเกิดปัญหาใน การจราจรติดขัดนะครับ
ที่หน้าด่าน
มากที่หน้าด่านที่สะพานที่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยเสนอมาตรการว่าต่อไป น่าจะพิจารณาเรื่องการขนส่งข้ามแดนเนี่ยที่สะพานเนี่ยสามารถบริการได้ทางกลางคืนได้พูดง่ายๆก็คือ
อื ม
เลี่ยงการ ติดการจราจรในการกลางวันเนี่ยก็มาทำการให้บริการนี้ทางกลางคืนนะครับ
ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าครับท่าน
ก็จริงๆเราก็อยากเห็นอย่างนั้นนะครับ
ทำนอง <laughs>
เอ๊ะเดี๋ยวท่านครับแล้วเอ่อด้านนครพนมหรือว่าด้านเอ่อมุกดาหารอย่างเงี้ยครับไม่ไม่มีหรือว่าเชียงของเนี่ยไปไม่ถึงเลยครับพวกนี้
ความหมายไปไม่ถึงนี่คือ
หมายถึงเอ่อเชื่อมกับรถไฟ ลาวจีนนะ
อ๋อยังไม่ถึงอันนี้จะเป็นด่านถนนอย่างเดียวนะครับ
อ๋อครับผมเห็น
เชียงของก็ต้องรออีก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  เราก็เพิ่งจะเริ่มโครงการรถไฟจาก ที่ อะไรนะที่แถวอุตรดิตถ์ไปเชียงของไปเชียงรายนะครับอันนั้นเราเพิ่งเริ่มโครงการนะครับ
ไทย อื ม
แล้วแล้วที่นครพนมเนี่ยนะครับท่านเห็นเอ่อกลุ่มผู้ประกอบการหลายหลายรายก็เคยมาปรึกษานะฮะว่าจะไปที่นครพนมหนองคายอย่างเงี้ย มันไม่เชื่อมกันถึงนครพนมเหรอฮะ รถไฟมาถึงไหม
อ๋อรถไฟก็ยังไม่ถึงจุดนั้นก็ยังยังไม่ถึงครับ
อ๋อ
ก็คงจะใช้เส้นทางนี้ที่เขาไปให้บริการกันเพราะว่าเป็นเส้นทางที่นิยมพอสมควรที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากการค้าทางถนนเราเนี่ยที่จะไปสู่หนานหนิงที่จีนเนี่ยก็จะใช้ใช้เส้นทางนครพนมที่จะสะดวกกว่าเส้นทาง อาร์ เก้า นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีผู้ประกอบการในช่วงที่ผ่านมาก็จะไปให้บริการจากที่นั่นนะครับแต่ว่าโมเดลเนี้ยปีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากการขนส่งทางรถไฟเนี่ยมีการให้บริการที่มากขึ้นนะที่ที่หนองคายผ่านไปท่านาแล้งไปที่คุนหมิง
อืม
เพราะนั้นการการเปลี่ยนประตูการค้านะครับจากนครพนมเองก็ดีจากเส้น อาร์ สาม เอ เองก็ดีเส้น อาร์ เก้า เองก็ดีเนี่ย
ครับ
ผมว่าปีนี้เราน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในแง่ของมาใช้ประตูการค้าหนองคายมากขึ้นนะครับ
อืม
อืมเพราะเพราะตอนนี้ผมเห็นเอ่อผู้ประกอบการนะเอ่อโลจิสติกหรือว่าอะไรรถหัวลากใช่ไหมครับแถวรัฐเอ่อแถว
ครับ
แถวแหลมฉบังแถวพวกนี้ฮะเขาก็มีหลายหลายท่านรู้จักกันอยู่ก็มีการขึ้นไปแถวนครพนมผมก็ยังงงอยู่เอ๊ะนครพนมรถไฟมันถึงแล้วเหรอน่าจะหนองคายหรือเปล่าเงี้ย
อ๋อนครพนมที่เข้าไปเพราะว่าอย่างนี้มันมีโครงการของ กรมขนส่งทางบกที่มีศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าที่นั่นนะครับเปิดให้บริการแล้วก็ทางฝั่งลาวเองก็มีเปิดให้บริการเพราะนั้นตรงนี้มันก็มีความสะดวกนะมันก็สามารถ
อืม
facilitate การขนส่งข้ามแดนตรงนั้นได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมากับในช่วงนี้
อืม
แล้วระหว่างการเปลี่ยนพูดง่ายๆว่า structure การขนส่งข้ามแดนของไทยเราเนี่ยโอเคมันก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าทางฝั่งการขนส่งทางรถไฟเองเนี่ยเช่นด่านกักกันตรวจพืชอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่ด่านหมู่หานเนี่ยที่เป็นด่านรถไฟเองเนี่ยก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะ
อืม
อืมครับ
ฉะนั้นเนี่ยการจะไปใช้ขนส่งผลไม้ยอดนิยมเราอย่างเช่นพวกทุเรียนมังคุดทั้งหลายเนี่ยนะครับที่จะส่งผ่านทางรถไฟต้องรอไปถึงกลางปีนี้นะครับ
อืม
อ๋อครับ
เพราะนั้นเนี่ยด่านนครพนมก็ยังจะต้องเป็นด่านสำคัญที่จะรองรับสินค้าของไทยโดยเฉพาะผลไม้
ก็ยังไปเส้นทางทางรถอยู่ดีถูกไหมฮะท่าน
ใช่ครับแต่จริงๆทางเรือมันก็ไปได้นะครับอ่ามันก็ไปได้เพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับความจำเป็นเร่งด่วนคือการขนส่งผมผมเรียนอย่างนี้นะครับเอ่อการจะใช้การขนส่งแต่ละโหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับสินค้า
ครับ
หรือผู้ซื้อมีความต้องการเร่งด่วนแค่ไหนอย่างไรนะครับอย่างเช่นการขนส่งทุเรียนเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ยมีการส่งทางอากาศมากขึ้น
ครับ ครับ
ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอมันติดที่ทางเรือการเดินทางมันไม่ใช่เจ็ดวันสิบวันกลายเป็นยี่สิบวันสามสิบวัน
โห พอดีทุเรียนเน่าฮะ
การขนส่งทางถนน มีปิดด่านเป็นระยะระยะมันไม่สามารถไปได้เขาก็มาใช้การขนส่งทางอากาศ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ reliable ที่สุดแน่นอนที่สุดนะครับแต่ค่าขนส่งจะแพงที่สุด
แพง แต่
<laughs> เพราะนั้นก็ต้องเลือกเอานะครับ
แต่ทางทางอากาศมันก็ไปไม่ได้เยอะนะฮะท่าน
ไปไม่ได้เยอะก็ถึงถึงผมถึงบอกก็คือเป็นความจำเป็นไงอันไหนที่เร่งด่วน
อ๋อ
อันไหนที่ยินดีที่จะจ่ายอัตราค่าขนส่งที่สูงขึ้น
ครับ
เขาก็จะเลือกไปทางอากาศนะครับ
ครับทีนี้จะเรียนถามนิดนึงฮะไม่รู้ว่าท่านจะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะฮะเรื่องราคาน้ำมันนะครับท่าน
ครับ
ณตอนนี้มันพอมีการลดราคาลงมาตอนนี้ผู้ประกอบการในด้านโลจิสติกส์หรือขนส่งเนี่ยพอจะอยู่ได้ไหมครับ
เออคืออย่างนี้
ครับ
ผมว่าเอ่อในในทางการค้าเนี่ยผมว่าเรื่อง supply เรื่อง demand ในแต่ละธุรกิจก็ต้องปรับตัวนะ
ครับ
ผมว่าไอ้ไอ้คำคำถามว่าอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เนี่ย
ครับ
เอ่อคำตอบก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เอ่อการค้าของเราเนี่ยปริมาณมันมากขึ้นหรือมันลดลง
อืม
อ่านะ
ครับ
คือถ้าปริมาณการค้าเอ่อการขนส่งภายในประเทศเราก็ยังเพิ่มขึ้น
โตขึ้น
การขนส่งต่างประเทศเราก็ยังเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้ความหมายก็คือว่าการที่จะมีลูกค้ารองรับที่จะให้ธุรกิจเรา มีการให้บริการกับลูกค้าเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมเชื่อว่าการปรับตัวในการที่จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นจากค่าน้ำมันเนี่ยนะครับ
ครับ
คงไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับมันก็ต้องปรับโครงสร้างอย่างเช่นทางเรือเนี่ย
ครับ
ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นทางอากาศก็ปรับราคาเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย คำตอบก็คือว่าถ้าธุรกิจมันยังขยายตัวยังไปได้โหมดการขนส่งทางบก ซึ่งบอกเข้าใจก็เป็นปัญหาที่ทำให้ต้นทุนการดำเนินการมันสูงขึ้นต้นทุนเรื่องค่าน้ำมันมันสูงขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็คงจะต้องปรับตัวตาม
ครับ
กรอบหรือตามลักษณะของ การทำการค้านะครับ ระหว่างผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการ ก็คงต้องหาจุดลงตัวจุดหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นอุปสรรคแต่ว่าคงไม่ถึงกับทำให้ ธุรกิจอยู่ไม่ได้นะครับ
ครับครับผมครับสุดท้ายนี้นะครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุวิทย์ รัตนจินดาประธานสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยนะครับให้สัมภาษณ์กับทางรายการบอกเล่าเก้าสิบของสมาคมนะครับ
ครับยินดีครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
นี่ก็เป็น
ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าท่านพูดถึงในเรื่องของเอ่อการ โลจิสติกไม่ว่าจะเป็น อาร์ สาม เอ อาร์ เก้า อาร์ สิบสอง ก็ถือว่า มันจะต้องมีการบูรณาการนะท่านนายก
ครับ ก็ถือว่าหลายๆท่านได้ทำไปได้เยอะนะแต่เขาไม่ไม่ค่อยเป็นข่าว
ใช่ใช่
<laughs> เพียบ
คืออันนี้ก็อย่างที่ท่านนายกบอกว่าว่ามันอยู่ที่การประชาสัมพันธ์
เออเนี่ย
ถูกไหมทีนี้
อันที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเยอะนะฮะ
ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างอย่างท่านสุวิทย์เนี่ยรัตนจินดาประธานสมาพันธ์เนี่ยท่านก็พยายามที่จะให้ข่าวแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าความสนใจในในการสื่อเองเนี่ยทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนของเพื่อสังคมประเทศไทยของเรามองเห็นถึงความสำคัญ
ครับ
ในเรื่องของเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการส่งออกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาคการเกษตรในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ
ครับ เป็นความอยู่รอดของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยครับ
เป็นความอยู่รอด ใช่นะครับเราถึงหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราในช่วงสุดท้ายเรามาคุยนะครับในเรื่องปัญหาต่างๆโดยเฉพาะที่เราจะต้องคุยไม่ได้คือเรื่องถ้าเป็นโควิดณปัจจุบันเนี้ยโอ้ไมครอน
จะต้องทำยังไง
หรือโอ้ไมกอดเนี่ยจะต้องทำยังไง
<laughs> จะต้องเตรียมตัวอย่างไรครับเดี๋ยวจะมาบอกครับจากประสบการณ์จริงนะ
นะครับ ครับเดี๋ยว ใช่ครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ครับพบช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนสังคมประเทศไทยครับ